ดูดิ ใครไม่อิจฉาบ้างล่ะเจอวิวเนี้ยใครไม่อิจฉาบ้างเอา เนี่ย วิวแบบนี้ใครไม่อิจฉาบ้าง <laughs> โอ้โหบ้านสวย <laughs> สวยมากครับ <laughs> วันนี้ก็เป็นบ้านสวนที่ว่าอยู่ในโครงการบ้านสวนเกษตรริมเมืองนะก็ เป็นผลผลิต มัน ผลิดอกออกผลแล้ว <laughs> ผลิดอกออกผลแล้วนะคือมะเขือยาวได้กินแล้วแล้วก็กล้วยได้ตัดแล้วกล้วยได้ตัดแล้วนะแล้วก็ยังมีปลาที่เลี้ยงไว้ด้านหน้าอีกโอ้โหดูดิ ปลูกไว้เพียบ ด้านข้างปลูกตะไคร้ แล้วก็ ด้านข้างในร่องก็จะปลูกเป็นเพื่อ มะเขือมะม่วงกล้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ พืชเว้นพืชระยะสั้นระยะยาว แต่นี่ไฮไลท์เขาปลูกทุเรียน เอ้ยทุเรียนนี่อยู่มาหลายเดือนแล้วนะ ตก เกือบครึ่งร้อยปะครึ่งร้อยต้นอ่ะเดี๋ยวผมไปดูเลย คนนี้เขาปลูกเป็นนะคนนี้เขาระยองนะเนี่ยเจ้าของบ้านเขาระยอง ชาวสวนระยองโหดูดิ เดี๋ยวก็ พอชะอมมันข้างๆมันสูงแล้วก็โอเคเรียบร้อยเป็นรั้วได้แล้วเป็นรั้วกินได้เป็นรั้วกินได้ เห็นไหม โหบรรยากาศโคตรดี <laughs> ดูดิ เห็นไหมวันนี้ผมพามาเที่ยวแล้วกันพามาเที่ยวเล่นให้ดูบรรยากาศบ้านสวน นะเฉยๆ <laughs> ว่าพอดีวันนี้ผมมารีวิวบ้านหลังโน้นเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ไม่ได้มาขาย <laughs> ไม่ได้มาขาย พามาชมความสวยผมอยากแบ่งปันกันนี่คือด้านหน้าบ้านคือเมื่อก่อนถ้าใครยังจำได้หลังนี้คือ ต้นไม้มันยังไม่โตเยอะตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ ถ้าจากเวลาที่ปลูกก็ประมาณร่วมประมาณ เกือบจะครึ่งปีแล้วนะ โอ้โห สวยมาก <laughs> บรรยากาศดีมากน่าอิจฉามาก <laughs> ที่ขายไปยังเสียดายแทนเลยเสียดาย เสียดาย ก็เดี๋ยวตรงนี้ปลูกไผ่ปลูกไม่เยอะปลูก2กอผมว่าเขาน่าจะทำเป็นร่มอะไรสักอย่างตรงเนี้ย น่าจะสวยนะ เห็นปะ ตอนนี้ผมว่าเขาไม่ได้ปล่อยปลาเพิ่มแล้วแหละ เพราะเมื่อก่อนเขาตีตะข่ายแล้วก็ปล่อยลูกปลาไว้เขาตีตะข่ายไว้กันนกไงเพราะว่าด้านข้างมันเป็นที่โล่งมันเป็นนาหมดเลยเห็นปะ บรรยากาศ คุณผู้ชมเอ้ย <laughs> คุณผู้ชมเอ้ย ดูบรรยากาศตอนนี้นี่ก็หน้าฝน พอหน้าฝนปุ๊บเขาก็ทำนากันแบบเขียวปัดเขียวปัดเลยเห็นปะ ดูในน้ำเต็มคลองเล็กแล้วเนี่ย น้ำเนิ้มเต็มคลองเล็กหมดเลยแล้วดู โคตรสวย โคตรสวยโคตรสวย นี่ด้านหน้าบ้าน ใครยังจำเขาเดิมได้ <laughs> อันนี้เขาต่อเพิ่มเป็นโรงรถเป็นโรงนั่งอะไรของเขานะ มีศาลา คือด้านข้างนาเขียวเนี่ยนั่ง ชิลเลย <laughs> จับใจเลยอะ เอา มาดูไว้เป็นแนวครับผมเผื่อใครที่จะทำนะ เผื่อใครที่จะทำนะ เนี่ยเขาปลูกง่ายๆ ถ้าทางหน้าบ้านขอบบ่อก็จะเป็นพริกนะกะเพราอะไรอยู่ตรงนั้นอยู่แถวหลังบ้านแต่ส่วนใหญ่เขาจะปลูก ที่ผมเห็นเยอะๆก็จะมีกระท่อมเนี่ยเยอะเขาน่าจะปลูกขายด้วยนะดูทรงแล้วเขาน่าจะปลูกขายกระท่อมกับทุเรียน ทุเรียนอยู่หลังบ้านตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ นะเดี๋ยวผมพาไปดู แม่ สวยจริงๆนี่ต้นหม่อน โอ้โหเขาปลูกไปหลากหลายเลยนะพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้า แล้วก็อะไรอีกอะโอ้นี่ก็ทุเรียนอีกนี่ก็ทุเรียนมะเขือยาวนี่เยอะมากมะเขือยาว เยอะมากสงสัยเขาชอบมะเขือ เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังเดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง โอ้โหแจ่มเลยคุณผู้ชม <laughs> ดูเป็นแนวดูเป็นแนว <laughs> ชอบกินมะเขือมะพร้าวนี่มี มะพร้าวนี่น่ารู้สึกว่าจะโตยากมากเลยนะมันจะมี อยู่ 4-5 ต้นรอบๆรู้สึกจะโตยากมากโอ้ด้านหน้าบ้านนี่เป็นไม้ประดับ สวยขอบศาลามีอันนี้ด้วยมีบัวแดงด้วย ดูดิใครไม่อิจฉาบ้างล่ะเจอวิวเนี้ยใครไม่อิจฉาบ้างเอา เนี่ย วิวแบบนี้ใครไม่อิจฉาบ้าง <laughs> เดี๋ยวจะมีคนถามแน่เลยแปลงนี้อยู่ที่ไหนคือแปลงนี้อยู่สามชุกสุพรรณบุรีครับทำอะไรยาย
หาปืนนี่หน่อย
หาเฟิร์น ทำไมอ่ะอันนี้อะไรไป กกอ๋อไม้แก่นไม้อะไรเงี้ยเหรอ หือ
อันนี้ทำได้ยังไงวันไฟใส่นี่
อ้าวสวย
แถบซากแถบซาก
พอดีผมมาถ่ายแบบบ้านสวนให้เขาดูไงที่ว่าน่าจะมีคนจำได้
เฮ้ย นี่กี่เดือนเนี่ย2 เดือนมั้ง
เฮ้ยน่าจะถ้ารวมๆแล้ว น่าจะนานแล้วนะ
เหรอ
<laughs> น่าจะนานอยู่พอสมควรครูเมื่อก่อนจำไม่ค่อยได้นะ
โอ้ ต้นไม้โตบานเลย
อิจฉาเขาด้วย
อิจฉาที่อยากได้สักปืนไอ้ผืนหนึ่ง
อยากได้สักปืนนึกว่าเอากระบอกเลย โคตรสวย อันนี้มาดูด้านหลังบ้านคือด้านข้างเขาก็ทำเป็นแต่เดิมมันจะเป็นสวนล้อมรอบบ่อน้ำขุดร่องน้ำไม่ใช่โทษทีครับ นะขุดร่องน้ำแล้วนี่ก็ยังเป็นที่ของเขาหมดอันนี้อะไรเนี่ยสับปะรด นะสับปะรดเหรอ ไม่ใช่ใบเตยใบเตย <laughs> คิดว่าเป็นเฮ้ย อะไรวะ ใบเตยหรือสับปะรดวะเนี่ย เอาผมงงละ ใบเตยใบเตยใบเตย <laughs> งงงงงงขนุน นี่ก็อย่างทุเรียนไอ้ทุเรียนเนี่ยเขาจะตีโครงแล้วก็ทำสแลนเขามีวิธีปลูกของเขาน่ะ <laughs> คุณผู้ชม ทุเรียนเนี่ยทุเรียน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 น่ะลงไปล้อมเลยที่มีสแลนดำๆลงไปล้อมคือทุเรียนอ่ะมันไม่ใช่มันปลูกง่ายนะ <laughs> คุณผู้ชม มันปลูกได้ก็เกือบอันนี้คือดิน นี่คือไม่ได้แบบ ไม่ได้เชิงเหมาะที่จะปลูกเท่าไหร่แต่ว่าคนที่จะปลูกได้นะมันต้องเป็นคนที่มีความรู้จริงๆแต่ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะมันมีไม่กี่คนหรอกที่จะรู้นอกจากชาวสวนทุเรียนเนี่ยแบบแถวระยองแถวอะไรเงี้ยที่ว่าดินแดงๆอ่ะแต่ถ้าใครปลูกรอดในดินแบบสุพรรณดินดำๆอย่างเงี้ยดินนาอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งมากเลยนะ <laughs> คือเขามีความรู้อ่ะนะ ถ้าใครอยาก มาดูเขาปลูกไงแวะมาเที่ยวหาเขาได้นะครับผม บรรยากาศสวยเลย <laughs> บรรยากาศสวยจริงๆนี่ก็ยังที่ของเขานะเขาปลูกเต็มพื้นที่นะ เห็นนะ นี่เต็มเลย โหนี่ยังเหลือต้นทุเรียนอีก เหลือต้นทุเรียนอีกโอ้โห อีกหลายต้นแสดงว่าจะลงอีกหลายเติบ นี่อะไรเนี่ยลูกปลาเหรอ เพราะนี่อะไรอะลูกปลาเหรอหรืออะไร ไม่เป็นอันจะทราบได้นะแต่ผมว่าน่าจะเป็นอาหารปลาสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นอาหารปลา เนาะ อ้าวอินทผลัมมา โอ้โห อินทผลัมมะพร้าวโอ้โหกล้วยเยอะ กล้วยเยอะ นี่หลังบ้านก็เป็นพืชผักสวนครัวเห็นไหมง่ายๆ โอ้โหสวยจริงๆนะหลังนี้ นี่อันนี้หลังบ้านเขานะมาทำครัวมีห้องน้ำอยู่ข้างนอกก็ โหระพากะเพรา ตะไคร้ พริกโอ้โหครบ หมดเลยว่ะ <laughs> หลังนี้มันโคตรอิจฉาเลยว่ะ <laughs> มีไม้ ปลูกถั่วฝักยาว โหครบเลยผู้ชมเว้ยเปรียบบ้านสวนของต่างจังหวัดอะถ้าของต่างจังหวัดนะคือคนงานนะมันจะมีพี่คนงานคือคนงานหาง่าย แล้วยิ่งในโครงการของเราเราก็จะมีโครงการ มีคนงานนะถ้าจะหาปุ๋ยหาอะไรเงี้ยก็คือเราก็จัดการให้หมดคือปุ๋ยถุงละ10กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยมันหาง่ายเพราะว่าแบบ ไปซื้อตามปุ๋ยไปซื้อตามคอกวัวซื้ออะไรเงี้ยได้ นู่นพี่หลังนู้นก็มีอีกหลังนึง <laughs> เดี๋ยวพาไปชมอีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้ก็พามาชมคร่าวๆนะเผื่อใครอยากมีบ้านสวนอะไรเป็นไอเดียบ้างก็ ผมอยากให้หลังนี้เป็นไอเดียของท่านได้นะครับวันนี้ก็พามาชมกันนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวผมอาจจะทำแนวนี้มาให้ชมกันอีกว่า พามาชมบ้านสวนสวยๆเดี๋ยวผมเก็บแล้วกันถ้ากระแสตอบรับดีผมจะเอามาอีกหลายหลังผมจะไปขอเขาถ่ายนะถ้าชอบแนวนี้นะถ้าชอบแนวนี้ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าชอบนะครับผมและเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยผมจะดูจากยอดไลค์ยอดแชร์นะ ถ้าเกิดชอบเดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวเรื่อยๆครับ ใครชอบแนวนี้ก็ ลืมกดนะ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบครับผมสวัสดีครับ